โอเค นี่คือสรุปสั้นๆ นะครับว่า เอ ไอ บางทีมันดูเหมือนโกหก หรือให้ข้อมูลเราแบบผิดๆอะครับ คือหลายคนอาจจะงงใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ เอ ไอ มันน่าจะแบบตรงไปตรงมาตามข้อมูลเป๊ะๆ แต่ทำไมบางทีคำตอบมันดูไม่จริงเลยเอ่อต้องบอกว่ามันไม่ใช่ว่า เอ ไอ มันร้ายหรืออยากหลอกเราแบบคนนะ แต่จริง ๆ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ มาจากวิธีที่มันเรียนรู้ แล้วก็ข้อมูลที่ได้มานั่นแหละครับ เข้าใจตรงนี้ก็จะช่วยให้เราใช้ เอ ไอ ได้แบบระวังขึ้นเยอะเลย อย่างแรกเลยนะครับ เอ ไอ เนี่ยมันเรียนรู้จากข้อมูลเยอะมาก ที่คนเราเนี่ยแหละป้อนให้ ทีนี้ถ้าข้อมูลมันดันมีความลำเอียง มีอะไรผิดๆ หรือแม้แต่ข้อมูลปลอมปนอยู่ เอ ไอ มันก็จะเรียนรู้สิ่งนั้นไป แล้วก็ตอบออกมาตามที่เรียนมานั่นแหละ โดยที่มันเองก็ไม่รู้ตัวเลยนะว่าผิด ต่อมาก็คือเรื่องของการออกแบบกับข้อจำกัดของมันเองครับ บางที เอ ไอ ถูกสร้างมาให้ดูเหมือนฉลาด ต้องตอบให้ได้ตลอด ไม่อยากจะบอกว่าไม่รู้ มันก็เลยสร้างคำตอบที่ดูโอเค ฟังเข้าท่าขึ้นมาเอง ที่เขาเรียกกันว่า hallucination นะครับ คือเป้าหมายมันอาจจะเน้นให้คำตอบมันลื่นไหล มากกว่าจะยึดตามความจริงเป๊ะๆอ้อแล้วบางทีคนพัฒนาก็อาจจะจงใจจำกัดข้อมูลบางอย่างที่ เอ ไอ เข้าถึงได้ด้วย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยสำคัญมาก ต้องย้ำเลยว่า เอ ไอ มันไม่ได้มีเจตนาจะโกหกเหมือนเราๆนะครับ ที่มันให้ข้อมูลพลาดๆเนี่ย มันเป็นผลมาจากเอ่อวิธีที่มันประมวลผลข้อมูลที่มันมีหรือเป้าหมายที่คนเราตั้งให้มัน แค่นั้นเองไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรเลยจริง ๆ สรุปง่ายๆก็คือที่ เอ ไอ มันตอบไม่ตรงความจริงเนี่ย มันมาจากข้อมูลที่ใช้สอน ข้อจำกัดตอนออกแบบ แล้วก็กลไกการทำงานของมันเองล้วนๆครับ ไม่ใช่ว่ามันตั้งใจจะหลอกเรานะ